สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์ Day 08 ข้อที่ 1 กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโจทย์เป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ ผลบวกของกำลังสองของจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง10 คือเท่าใด อ่ะ วิธีการก็คือเราต้องหาจำนวนเฉพาะกันก่อน นี่ หาจำนวนเฉพาะ ตั้งแต่1ถึง10เสร็จเรียบร้อย ต่อไป จำนวนเฉพาะเรามาหาจำนวนเฉพาะกันเลย น้องปริมเคยสอนร้องเพลงจำนวนเฉพาะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย จำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง10ก็จะมี 2 3 5 7 11มันเกินแล้ว ก็จะมีแค่4จำนวนนั่นนะคะ ตั้งแต่1ถึง10เสร็จเรียบร้อย ต่อไป เขาบอกว่าให้หาผลบวกของกำลังสองของจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง10เราก็มาหากันเลย2กำลังสอง 2ยกกำลังสองนะคะ2ยกกำลังสองเท่ากับ2คูณ2ก็จะเท่ากับ4ต่อไป3ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ3คูณ3ก็จะเท่ากับ9 3คูณ3ได้9ต่อไปเรามาหา5ยกกำลังสองกันนะคะ5ยกกำลังสองเขียนเลย ก็จะได้เท่ากับ5คูณ5เท่ากับ25ต่อไปเรามาหา7ยกกำลังสองกันต่อ7ยกกำลังสองได้เท่ากับ7คูณ7เท่ากับ49 7คูณ7ได้49นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จับมาบวกกันเลย ก็จะเป็น4บวก9บวก25บวก49จะเท่ากับ นี่นะคะก็คือนำแล้วก็นำ4บวก9บวก25บวก49เทคนิคนะคะ ก็คือนำ9เดี๋ยว นำเพื่อนๆเห็นไหมว่า4บวก5ตรงนี้ได้9ก็จะนำ25มาบวก4ก็จะเป็น29บวกกันได้29อ่ะทีนี้ก็เป็นเลข9เหมือนกันแล้ว แล้วก็นำหลัก10มาบวกกันก่อนเลย นำหลัก10มาบวกกันก่อนเลยก็จะเป็น เดี๋ยวขอเขียนก่อนเป็น9บวก29บวก49นี่คือการจับคู่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ9ก็คูณ3เลย9คูณ3ได้27แล้วก็บวกกับหลัก10ก็จะเป็น20บวกกับ40ได้60จะเท่ากับ87โอเคได้คำตอบเป็น87แล้ว เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะตอบ87นะคะ ตอบ87นั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นแนวโจทย์ที่น้องปริมเตรียมมาให้ค่ะสำหรับวันนี้น้องปริมก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย